โอเคก็สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะ ได้เวลามารีวิวไพ่อีกแล้วนะ เป็น anyone cap logo สีม่วงนะ detail กล่องครับ เป็นคล้ายๆโลโก้สีดำเนาะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นสีม่วงหมดเลยนะ สแตมป์ก็เป็นสแตมป์รูปโลกสีดำนะ แล้วก็มีเป็นลายเหมือน cap logo ทั่วไปนะ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านล่างครับเขียนว่า cap logo playing card เฉยๆนะ ไม่มีบอกสีนะ อันนี้เป็นตัว 2020 เนาะ ตัวนี้มีที่แกะให้นะทุกคน cap logo สีม่วงมีที่แกะ โอเคไป แกะกันเลยดีกว่า โอเค <laughs> อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ ก็แกะเลยไปนิดนึงนะ เออเนี่ยดูดิ ตัวนี้มีอารมณ์แกะเลยมาแกะให้ดูเลยนะทุกคน ลิ้นไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เอาออกมาครับ ออกมาก็เป็นโจ๊กเกอร์นะ ข้างในไม่มีเนาะ เขียนว่า 20 นะ ไม่รู้ว่าอะไรเลย แต่ตอนนี้กลิ่นแบบแรงมาก ขอดมไหม กลิ่นไพ่เหมือนเป็นกลิ่นหนังสือใหม่อ่ะทุกคน ไม่เหมือนกลิ่นไพ่ทั่วไปนะ กลิ่นกาวๆนิดหน่อยอ่ะ เหมือนกลิ่นหนังสือใหม่เลยอ่ะ เออ ไม่เหมือนกลิ่นไพ่นะ ดูโจ๊กเกอร์มี2ใบครับ หลังไพ่เห็นไปแล้ว เป็นสีม่วงนะ โทนเดียวกับกล่องเลยอะทุกคน ในคลิปจะสีอาจจะไม่เหมือนของจริงเท่าไหร่นะ แต่สีของจริงจะออกสว่างกว่าในคลิปนะ โอเค ให้ดู detail 20 นะ จะเป็น detail ประมาณเนี้ย ไม่รู้ว่ามันเป็น detail อะไรของมันอะไม่รู้ด้วยว่า 20 คืออะไรนะ อาจจะเป็น 2020 หรือเปล่า เอโพดำครับ เป็น A แล้วก็มีรูปโพดำตรงนี้นะ เหมือนตัว cap logo ทั่วไปนะ แล้วก็มีพระอาทิตย์ตรงนี้นะครับ ตัวฟอนต์รู้สึกว่าจะเป็นฟอนต์แบบใหม่ของ anyone เนาะ ไม่เหมือนฟอนต์เก่าๆนะ ฟอนต์ไม่ใช่ฟอนต์ standard ด้วยทุกคน แต่หน้าไพ่น่าจะเป็น standard นะ โอเค ต่อ ประมาณนี้ นี่แหละครับ detail gimmick ของมันนะ ของตัว cap logo สีม่วงก็คือตัวหน้าแจ็คแหม่มคิงนะ แจ็คแหม่มคิงจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ ให้ดูตัวแจ็คก่อน นี่แจ็คโพดำนะทุกคนเป็นเหมือนรูปหมา แล้วก็เขียนว่า face ตรงนี้นะ เออ detail หน้าไพ่อันนี้รู้สึกจะอยู่ในคลิปของ Last Minute คลิปแรกนะทุกคนเนี่ยจะมีรูปเป็นผู้หญิงขี้ไพ่อันนี้นะไพ่ในคลิปจะเป็น A1 โลโก้สีดำธรรมดานะทุกคน โอเค detail ประมาณนี้เนาะ ตัวต่อไปครับเป็น อันนี้เป็นรูป ผมคิดว่าน่าจะเป็น รูปของโทไบอาสแล้วก็นิโคลัสนะที่เคยถ่ายลง IG สักครั้งหนึ่งหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะลักษณะประมาณนี้เลย ต่อครับ มาเป็น diamond สีสดดีนะสีแดงสดดี ต่อครับอันนี้เป็นนกฮูกนะนกฮูกในคลิปน่าจะนั่นแหละในคลิป last minute นะทุกคนแล้วเขียนว่าเฟสมีรูปพระอาทิตย์สีชมพู เบลเลอร์ตรงนี้นะแล้วก็มีรูปอะไรหน้าใครก็ไม่รู้60บวก06นะทุกคน6006นั่นแหละ มีพระอาทิตย์ อันนี้ก็เป็นรูปคนโทรศัพท์นะตามในคลิปเนาะ ส่วนอันนี้ผมคิดว่าคนที่จะมาเข้าร่วมกับ anyone นะจะต้องโกนหัวนะทุกคน พวกนั้นตัดไพ่เนาะ ก็ ถ้าทุกคนได้ติดตามนะพวกโทเบียสก็จะตัดผมสั้นเกรียนมากช่วงแรกนะ นิโคลัสก็น่าจะเคยโกนโนก็เคยโกนนะพวกเดนแอนเดฟก็เคยนะ My Turn ที่ไปร่วมด้วยนิดนึงไปแจมก็โกนเหมือนกันนะทุกคน ก็เป็น detail นะส่วนหน้าเนี่ยผมรู้สึกตรงจมูกผมคิดว่าอาจจะเป็นโทไบอาสก็เป็นได้นะทุกคน นี่เป็นรูปปลาไหลไฟฟ้าใช่ไหม ตามในคลิปเนาะแล้วก็มีมือครับ มือใครก็ไม่รู้ ต่อกัน โอเค แต่ผมเห็นกิมมิคตรงตัวฟอนต์ของ ตัวพวกเนี่ยนะแจ็คแมมคิงนะจะมีแบบเป็นตัวเรียวๆอ่ะ เพื่อนของโทไบอาสนะที่ เป็นคนทำแบรนด์ อะไรวะนิวยอร์กอะไรสักอย่าง ไอที่มันทำเป็นไพ่บอมนะ อันนี้ถ่ายรูปนะ อันนี้ใครวะคนนั่งหลับ อันนี้ก็บาร์จอนนะทุกคนแล้วเป็นรูป detail ประมาณนี้ ยาว น่าจะหมดแล้วนะ เอธรรมดา แล้วก็โอ้โหอันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ อันนี้เป็น anyone ครับแล้วก็มีโลโก้ ไข่นะแต่ว่าไข่แบบปริ้นไม่ครบนะน่าจะเป็นแบบ กิมมิคของมันนะทุกคนข้างล่างเป็น anyone 2020 นะ อันนี้ เคยเห็นอยู่หน้าเว็บมันนะหน้าเว็บมันเขียนประมาณนี้นะช่วงก่อนหน้านี้นะ เป็น1994 1995 2017 นะ ผมคิดว่านะอันนี้น่าจะเป็นปีเกิดของทั้งสองคนนะน่าจะไม่รู้โทเบียสหรือนิโคลัสนะ แล้วก็อันนี้เป็นปีน่าจะเป็นปีที่ anyone เริ่มเปิดตัวนะทุกคน โอเค ตอนนี้ anyone ก็เหลือ 2 คนเนาะคือนิโคลัสโทเบียส นะ เพราะว่าโนเอลฮีทออกแล้วนะ โอเค อันนี้เป็นกิมิค เป็นไพ่โจ๊ก โฆษณานะ โอเค เก็บมือผมเหนียวหรือไพ่มันไม่ลื่นเท่าไหร่นะ ไพ่มันเหมือนไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะทุกคน ขอสปริง โอ้โห ไพ่นิ่มมาก ไพ่นิ่มมาก ไพ่นิ่มอ่ะ ไม่เชิงนิ่มมากขนาดนั้น แต่เป็นไพ่ที่ยืดหยุ่นนะทุกคน นิ่มแต่ยืดหยุ่นนิดนึง ต้องสปริงด้วยมือที่ดีๆหน่อยนะ จะรู้สึกถึงไพ่ความยืดหยุ่นของมัน ว่ะ แฟน เดี๋ยวผมขอมาเทียบ cap logo ทั้ง โลโก้ม่วงมาเทียบดูนะ cap logo นะทุกคน เดี๋ยวขอ มาเทียบกับโลโก้ม่วงกัน ตัวกล่อง ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะ โลโก้ม่วงออกจะเป็นม่วง ออกพาสเทลนิดนึงนะทุกคน ม่วงแบบมี mood มีฟิลเตอร์แต่ว่าตัวนี้จะเป็นม่วงสว่างนะ หลังไพ่ก็ไม่เหมือนนะ หลังไพ่ถ้าทุกคนเห็นนะ คือตัวนี้จะออกเป็นแบบม่วง หม่นพาสเทลนะ อันนี้จะเป็นม่วงเข้มสดสว่างนะ เฮ้ยทำไมไม่แข็งวะ หรือว่ามือเรามันแข็งเกินไป รู้สึกตอนนี้ไม่แข็งเท่าไหร่นะ ตัวนี้จะอ่อนกว่านิดนึงนะเพราะพวก cap logo รุ่นก่อนหน้านี้คือแบบเนื้อไพ่เหมือนกันหมดนะ เหมือนเลย เหมือนแต่ตัวนี้จะไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่ จริงด้วย ตัวนี้จะยืดหยุ่นกว่านะทุกคน แล้วก็จะนิ่ม นิ่ม แต่ตัว cap logo รุ่นเก่าๆมันจะออกแข็งแบบแห้งๆหน่อย แข็งแบบแข็งหักอะทุกคน ก็คงประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับ รีวิวไพ่ cap logo ม่วงนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะ คือมีอารมณ์ <laughs> อยากมาแกะแล้วก็อัดรีวิวนะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ไปแล้ว